Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News จับกระแส เด้งผบ.ทบ.ต้านรัฐประหาร กลางศึกเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ถ้าผลการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร สะท้อนให้เห็นการเมืองภาพใหญ่ สถานการณ์ต่อจากนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องจับตาหากการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพถือเป็นการเลือกตั้งสนามใหญ่ที่ส่งผลไปยังการเลือกตั้งสสที่จะมาถึงในวันข้างหน้านโยบายที่โดนใจทัศนคติและจุดยืนเรื่องรัฐประหารในเวทีดีเบตของผู้สมัครผู้ว่ากรุงเทพน่าจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ส่งผลต่อการตัดสินใจของคนกรุงท่ามกลางความไม่แน่นอนของสถานการณ์การเมืองในอนาคต รัฐประหารยังคงเป็นประเด็นอ่อนไหวที่ส่งผลทั้งทางบวกและทางลบกับภาพสังคมไทยที่ยืนอยู่บนความขัดแย้งและการแบ่งขั้วแบ่งฝ่ายของคนหลากหลายเจเนอเรชันที่มีทั้งฝ่ายเสรีนิยมอนุรักษ์นิยมและมีสิทธิ์ในการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพในวันที่ 22 พฤษภาคม 2565 และศึกเลือกตั้งใหญ่ในปีหน้าโดยตัวแปรสำคัญอยู่ที่คน 3 เจเนอเรชันที่รวมกันมีจำนวนเกินครึ่งหนึ่งของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพทั้งหมดประมาณ 4,400,000 คนที่จะเป็นเสียงชี้ขาดคือ Gen Z อายุ 18-27 ปีประมาณ 700,000 กว่าคน Gen Y อายุ 28-40 ประมาณ 1 ล้านกว่าคนและ Gen X อายุ 41-50 ปีประมาณ 800,000 กว่าคนส่วนคนอายุ 51 ถึงผู้อาวุโสรวมกันกว่า 1 ล้านคน เชื่อกันว่าคน 3 เจเนอเรชันส่วนใหญ่เป็นฝ่ายเสรีนิยมจะเทคะแนนไปที่ชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้สมัครอิสระและที่มองข้ามไม่ได้คือวิโรจน์ ลักขณาอดิศรผู้สมัครพรรคก้าวไกล ส่วนฝ่ายอนุรักษ์นิยมคะแนนจะตัดกันเองทั้งพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองสกลทีภัททิยกุลรสนาโตสิตระกูลผู้สมัครอิสระและสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์จากประชาธิปัตย์ การจุดกระแสต้านรัฐประหารในเวทีดีเบตผู้ว่ากรุงเทพจึงกลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงในวงกว้างประจวบเหมาะกับการเปิดผลงานวิจัยนักศึกษาปริญญาโทคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตในเพจโฟกัสเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพเรื่องทัศนคติของประชาชนต่อการรัฐประหาร 2557 สรุปได้ว่าคนต่างจังหวัดไม่เห็นด้วยกับการรัฐประหารคสช. 2557 เช่นเดียวกับผลวิจัยคนกรุงเทพที่ไม่เห็นด้วย 93% เห็นด้วยกับ 2.7% ไม่มีความเห็น 4.3% ทางฝั่งกองทัพบกแม้จะไม่ให้น้ำหนักกระแสต้านรัฐประหารเพราะประเมินแล้วว่าสถานการณ์ปัจจุบันยังไม่มีมูลเหตุหรือปัจจัยที่ทำให้เกิดวิกฤตการเมืองจนต้องเดินไปสู่จุดนั้นแต่มองว่าเป็นเพียงการหาเสียงของผู้สมัครผู้ว่ากรุงเทพที่หวังผลทางการเมืองในอนาคต แต่ประเด็นที่กำลังจับตาคือกระแสข่าวเปลี่ยนตัวผบ.ทบ.ที่ร่ำลือกันมาตลอดโดยเฉพาะระยะห่างระหว่างพลเอกประยุทธ์และพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผบ.ทบ.คนปัจจุบันมีให้เห็นในช่วง2ปีที่ผ่านมาก่อนที่พลเอกณรงค์พันธ์จะออกมา action กรณีโฆษณาลาซาด้าที่ถือเป็นจุดยืนที่ชัดเจนในการปกป้องสถาบันและการจัดพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลเป็นกรณีพิเศษให้กับ7ทหารที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ดูแลการชุมนุมปี 2553 ครั้งแรกในรอบ 12 ปี ในขณะที่สปอตไลท์กำลังจับไปที่พลเอกเจริญชัย สินเทา ผู้ช่วยผบ.ทบ.ทหารเสือราชินีคอแดง หลังจากต้นปี 2565 ได้นำทหารและตำรวจชั้นนายพลที่ได้รับพระราชทานยศเมื่อเมษายนและตุลาคมปี 2564 กล่าวคำถวายสัตย์ปฏิญาณต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระบรมราชินีโดยมีพลเอกประยุทธ์พลเอกชาญชัยช้างมงคลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ผบ.ทสส.พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้พลเอกสมประสงค์นินสมัยผบ.ทร.และพลเอกนภาเดชทูปเตมีผบ.ทอ.ร่วมพิธีสำหรับพลเอกเจริญชัยเป็นเตรียมทหารรุ่น 23 มีต้นกำเนิดมาจากทหารเสือราชินีเช่นเดียวกับพลเอกประยุทธ์โดยเป็นตัวเต็งที่จะขึ้นเป็นผบ.ทบ.ต่อจากพลเอกณรงค์พันธ์ที่จะเกษียณอายุราชการเดือนตุลาคม 2566 หากผลการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพสามารถสะท้อนให้เห็นการเมืองภาพใหญ่ของประเทศสถานการณ์ต่อจากนี้นับว่าเป็นเรื่องที่ต้องจับตามอง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกรุงเทพธุรกิจ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ